สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมเด็กน่ารักน่ารักเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า Wizardry the to the Power of Three ทำไมต้องเป็น To the Power of Three ด้วยอ่ะเกมนี้คือเป็นเกมที่แบบเราเนี่ยเป็นเหล่าพ่อมดแม่มดนะคะ ในโรงเรียนเวทมนต์ซึ่งเราแอบหนีออกมา ย่องออกมาตอนกลางคืน แล้วก็เหมือนแบบแบบมาแบบเที่ยวเล่นที่ night market กัน แต่ว่ามีเจ้าผีน้อยวิลลี่เนี่ยมาตามจับมาให้เราแบบวิตามจับเราเลยต้องแบบรีบหนีเข้าโรงเรียนก่อนที่เจ้าแบบผีน้อยวิลลี่จะแบบมาจับเราได้ เกมนี้เป็นแนวแบบเกมแบบช่วยกันเล่นนะ ที่บอกว่าเกมที่มันบอกชื่อว่า To the Power of Three เพราะว่าตอนที่เราหนีเจ้าผีน้อยวิลลี่เนี่ยเราจะต้องร่ายเวทค่ะ โดยเราที่แบบทุกครั้งที่เราร่ายเวทได้หนึ่งครั้งเราก็จะแบบได้เดินหนึ่งช่องเลยถ้าเราสามารถแบบมีสูง สามารถร่ายเวทสูงสุดได้สามครั้งก็จะเดินแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กก็จะเร็วขึ้นอ่าแต่ว่าเกมนี้อย่างที่บอกว่าช่วยกันนะ คือถ้าเราหนีกลับเข้าโรงเรียนได้แต่ว่าเพื่อนแบบว่าอยู่ข้างหลังแล้วโดนเจ้าผีน้อยจับก็คือแบบเกมก็จะแพ้นั่นเองเกมเล่นเขาเรียกว่าชนะเป็นทีมแพ้เป็นทีม ตัวเกมเล่นได้ สองถึงหก คนค่ะ แนะนำตั้งแต่อายุ หก ปีขึ้นไป ตัวเกมตัวนี้เข้าชิงรางวัล Kinderspiel des Jahres ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะ หรือว่าเป็นเกม ยอดเยี่ยมสาขาเกมเด็กนั่นเองนะ เป็นเกมที่เข้าชิงนอมินีเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นกันค่ะว่าอุปกรณ์จะน่ารักแล้วก็น่าเล่นขนาดไหน เกมนี้ค่ะการ set up เนี่ยกระดานเริ่มต้นเนี่ยเราจะวางไว้ตรงกลางโดยที่โรงเรียนเวทมนต์เนี่ยจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ของ Secret Night Market ซึ่งเด็กๆเนี่ยออกหนีออกมาเที่ยวเล่นอยู่ที่นี่อ่ะแล้วก็จะมีเจ้าผีน้อยวิลลี่เนี่ยเดี๋ยวจะตามจับเจ้าเด็กๆ ซึ่งเราจะต้องเกมนี้จะเป็นเกมช่วยกันเล่น เราจะต้องช่วยกันร่ายมนต์นะคะ แล้วก็หนีวิ่งกับตึ๊ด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 โรงเรียนเวทมนต์ก่อนที่เจ้าผีน้อยเนี่ยจะวิ่งตามเราจนเจอ ในเกมเนี่ยในการร่ายมนต์เนี่ยมันก็จะมีลูกเต๋าร่ายมนต์ต่างๆนะเวลาที่เราทอยลูกเต๋าได้หน้าไหนเราต้องพยายามเปิด เวทมนต์เหล่านั้นตาม tile ต้นไม้เหล่านี้ที่ซ่อนอยู่อ่าอันนี้คือคอนเซปต์เกมคร่าวๆเอ่อเกมเนี่ย set up เริ่มต้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะสมมติว่าเล่น สาม คนนะคะ เกมมีปรับระดับความยากง่ายได้ด้วย ตรงนี้มันจะมี tile ของเอ่อตัวที่แบบเป็นความสามารถพิเศษในการแบบทอยลูกเต๋าใหม่ หรือว่าตัว Magic Potion คือทำให้เราสามารถแบบเดินในหน้าได้หนึ่งรอบ ซึ่งในคู่มือค่ะจะมีวิธีการบอกอยู่ว่าถ้าสมมติเราเล่นแบบอุ้ยง่ายหน่อย beginner เราก็ใช้แบบความสามารถเราสามารถใช้ความสามารถแบบทั้งหมดเลยอ่ะแต่ถ้า advance ก็มีอย่างละสองชิ้น ถ้าแบบยากก็จะมีแค่อย่างละชิ้นเดียวนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวนับอ่านับรอบ เวลาที่กลับกลับมาถึงคนแรกเนี่ยมันจะแบบผีจะเดินเพิ่มเสมอหนึ่งช่องอ่ะนะคะ ที่เล่นเกมนี้ค่ะเราจะสลับกันเล่นทีละคน อย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมช่วยกันเล่นก่อนที่จะเริ่มเดินอ่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เปิดดู tile เหล่านี้แต่ว่าจริงๆจะเปิดเป็นแรกๆจะเปิดเป็นความลับนะ สมมติสีแดงเปิดอันนี้ปึ้งอ่าเป็นรูปแมงมุม สมมติสีเหลืองเปิดอันนี้ปึ้งเป็นรูปสายฟ้า สีฟ้าเปิดนี่ปึ้งเป็นรูปดาวนะคะ ก็คือแต่ตอนหลังคือเราคุยกันได้อย่างที่บอกว่ามันเกมเป็นเกมแบบช่วยกันใช่ไหมทีนี้พอเริ่มเล่นค่ะ สมมุติว่าสีแดงเริ่มก่อนละกันสีแดงก็จะทอยลูกเต๋าตึงอ่าสมมุติทอยออกมาได้เป็นนี่ค้างคาวแมงมุมเม่นอ่าเราก็จะแบบวิมีใครจำได้ไหมว่าแบบมีใครเจอแมงมุมอ๋อสีแดงบอกเฮ้ยฉันโชคดีเมื่อกี้นี่จำได้เป็นแมงมุมเปิดปึ้งแมงมุมอ่าถ้าว่าเปิดแล้วถูกคือยังมีสายน้ำแมงมุม คือมีสิทธิ์ที่จะได้เปิดต่อ ทีนี้เราอยากได้อะไรอะอยากได้เม่นกับค้างคาว เราก็จะถามอาจจะถามเพื่อนบอกอุ้ยเมื่อกี้มีใครเจอไหมเพื่อนบอกเออไม่เจอเลยงั้นเพื่อนบอกอุ้ยงั้นขอลองเปิดตรงนี้แล้วกันอ้าวเจอรูปไฟไม่ถูกอ่ะถ้าไม่ถูกก็หยุด turn ทันที ถูกแค่อันเดียวใช่ไหมคะ ก็ได้เดินหนึ่งช่องอ่าแล้วก็ผ่านทีนี้แล้วก็สีแดงก็จะปิด ต่อไปตาสีเหลืองสีเหลืองก็จะทอยปึ้งอ้าวอุ้ยมีรูปนี้อ่าความสามารถพิเศษอันนี้ได้อ่า Magic Potion คือได้เดินทันทีเลยหนึ่งช่องโอ้นี่ไม่ต้องร่ายเวทให้เสียเวลาสีเหลืองก็เลยได้เลยหนึ่งช่องนะแล้วก็สีเหลืองบอกว่าฉันอยากได้ไฟกับเห็ดไฟโอ้ยนี่เมื่อกี้เมื่อกี้มีเพื่อนเพิ่งเปิดเจอนี่เพื่อนเราคุยกันได้นะในเกมนี้คือบอกกันได้ นี่ไงไฟอ่ะสีเหลืองเดินไฟ เห็ดเห็ดไม่รู้อ่ะสมมติเปิดนี้จริงๆ เปิดทายอันไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้คือเรามีป่าต้นไม้เนี่ยสองด้านอ่ะสมมติเปิดอันนี้ปึ้งอ่ะไม่ใช่เป็นแมวอ่ะก็ปิดอ่ะแล้วก็ต่อไปก็ตาสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็ทอยอีกปึ้งอุ้ยได้แมวพระจันทร์แมงมุม ได้แมวได้แมวได้แมว เมื่อกี้เปิดเป็นอันนี้อันนี้อันนี้ เอ๊ะใช่อันนี้หรือเปล่าอันไหน เปิดอันไหนไปแล้ว อันนี้ปึ้งอ่ะนี่ไงแมวอ่ะสีน้ำเงินก็เดินแมว พระจันทร์เป็นอันไหนหน้าเป็นอันนี้หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นี่เป็นนกฮูกอันนี้ก็หยุดทันที อ่ะ พอจบตาสีน้ำเงินปุ๊บกลับมาที่สีแดงใหม่ทีนี้ทุกครั้งอะค่ะสมมติตอนที่ถ้าสีแดงอะเป็นเลนคนเล่นคนแรกเราจะเอานาฬิกาตัวเนี้ยเป็นนาฬิกาคอยบอกเวลา ว่าแบบทุกครั้งที่กลับมาถึงคนแรกเมื่อไหร่เจ้าผีวิลลี่เนี่ยจะเดินทันทีหนึ่งช่อง อ่า เจ้าผีวิลลี่เนี่ยมันจะไล่จับเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ทอยตอนที่ทอยลูกเต๋าอะค่ะ บางทีมันอาจจะเจอหน้าเมื่อกี้พอดีทอยเราไม่เจอมันมีหน้าเจ้าผีวิลลี่ด้วยนะ เอ้าอยู่ไหนอะไม่เจอเลย อ่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทอยได้เจ้าผีวิลลี่เนี่ยวิลลี่ก็จะเดินด้วยหนึ่งเจ้าผีเนี่ยก็จะเดินด้วยหนึ่งช่องทันทีเหมือนกันนะคะ คือทอยได้ลูกเต๋าสัญลักษณ์ที่เป็นรูปผีเนี่ยคือผีจะเดินหนึ่งช่องเสมอ หรือเอ่อทายตรงเนี้ยบางอันก็จะเป็นรูปผีอย่างเช่น ตึ๊บตึ๊บอ่าอย่างเช่นอันนี้อ่าอย่างเงี้ยถ้ามีใครเปิดเจออย่างเงี้ยผีก็จะเดินหนึ่งช่องทันทีเหมือนกันอ่าแต่ว่าจะสังเกตว่านิดนึงว่าที่บอร์ดจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบเหมือนแบบสองเก้าสามเก้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยความพิเศษของมันก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติผีเขายืนอยู่ตรงนี้อ่ะเราอาจจะแบบอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่วนกลับมาถึงคนแรก เจ้านาฬิกาจะบอกว่าผีจะเดินแล้วนะ แต่ผีอาจจะเดินตามจำนวนช่องที่มันยืนอยู่ เพราะนั้นอ่ะถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้เขาจะเดินทันทีสองช่องตึ๊กตึ๊ก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยเขาจะเดินเร็วมาก เดินทีนึงสามช่องก็จะแบบว่าค่อนข้างบีบหัวใจมากเลย ส่วนความสามารถตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือเราสามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้ในเกม อย่างเช่นตัวนี้ก็คือต้องการแบบทอยลูกเต๋าใหม่ หรืออย่าง Magic Potion ก็คือเหมือนกับหน้าลูกเต๋าของหน้าเอ่อหน้าเต๋าพิเศษเมื่อกี้ก็เหมือนกันก็คือว่าอันนี้คือเหมือนกัน อ่ะก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ทอยได้ทอยได้หน้านี้ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้จะใช้ทายอันนี้ก็คือสามารถเดินเดินหน้าทันทีหนึ่งช่องตัวไหนก็ได้อ่ะเกมจะจบก็คือเมื่อเด็กทั้งสามคน หรือถ้าในเกมที่เล่นหกคนคือเด็กทุกคนสามารถกลับเข้าโรงเรียนได้ก่อนที่ผีจะมาจับได้ก็จะชนะไป กติกาเล่นไม่ยากเลยนะสำหรับเกมนี้คือเกมก็จะเป็นแนวแบบความจำคือทอยลูกเต๋าแล้วก็เปิดหาว่าแบบอุ้ย เอ่อตัวเวทที่ซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไหนแน่นอนค่ะเกมเนี่ยหญิงว่าใครที่น้องๆที่เคยเล่นเกมอย่างแบบ Sigger Sagger หรือว่า Chicken Cha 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 น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบชอบกันอย่างตัวนั้นก็คือจะเป็นแบบไก่ที่แบบแต่ละคนก็จะแบบวิ่งไล่เพื่อนแล้วก็แบบไปดึงหางไก่ของเพื่อน ตัวนี้ใช้ระบบคล้ายๆกันคือเราทอยลูกเต๋าตามหาเวทที่ซ่อนอยู่อ่าแล้วก็จะมีเจ้าผีเนี่ยที่วิ่งไล่ตามนะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือตัวนี้จะเป็นเกมแนวแบบช่วยกันเล่นอ่ะจริงๆเกมแนวแบบ co-op ที่แบบสำหรับน้องในช่วงอายุ ห้าหก ขวบอ่ะอย่างตัวที่หญิงชอบจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Out Fox แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นเหมือนแบบเรานักสืบแล้วก็ตามหาอ่าแบบตามหาเขาเรียกอะไรตามหาเบาะแสแล้วเราก็ต้องตัด choice แต่ตัวนี้คือก็จะเป็นแนวเป็นความจำบวกกับแบบต้องวิ่งหนีคือแบบเป็น memory บวก racing นั่นเองก็จะเป็นอีกหนึ่งเอ่อ mechanic หนึ่งที่หญิงว่ากติกาเล่นไม่ยาก แล้วก็มีความตื่นเต้นลุ้นๆที่แบบอุ้ยผีจะวิ่งตามเราทันหรือเปล่า แน่นอนค่ะเกมพอเล่นหลายคนอย่างเล่นหกคนเนี้ยมันก็จะแบบก็จะหญิงว่ามันก็จะง่ายขึ้นหน่อยเพราะว่าเด็กๆก็จะแบบช่วยกันจำว่าแบบอุ้ยอันนี้ไงเมื่อกี้จำได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเล่นแบบสองคนอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบอุ้ยต้องจำเยอะนิดนึงว่าแบบอุ้ยแบบอยู่ตรงไหนกันแน่แต่จริงๆถ้าเล่นสองคนตอนเริ่มต้นอ่ะมันจะได้แอบเปิดดูสองอันเพราะนั้นข้อมูลก็จะเยอะขึ้นนิดนึงหญิงชอบตรงที่พอหลังๆพอทางเดินอ่ะเอ่อพอเล่นกลางๆเกมแน่นอนเราจะเริ่มจำ จำเจ้าตัวเจ้าตัวรูปภาพที่มันซ่อนอยู่ได้เยอะขึ้น แต่ว่าผีก็จะเก่งขึ้นเหมือนกันเพราะหลังๆผีจะเดินทีนึงสามช่องสามช่องสามช่อง ซึ่งจะเดินเร็วมาก คือเวลาเล่นจริงๆจะรู้สึกว่าโหทำไมผีมันแบบเดินเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นอีกเกมหนึ่งค่ะสำหรับตัวนี้ซึ่งอ๋ออุปกรณ์ต้องพูดถึงอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ คือหญิงว่าตัวโรงเรียนเวทมนต์ตรงนี้นี่คืออุปกรณ์ดีงามมากคือเอาไปเลยสิบ บวก คือวางวางกระดาษก็อาจจะยังเฉยๆนะแต่พอแบบวางโรงเรียนเวทมนต์ปุ๊บแบบจะให้ความรู้สึกแบบอลังการสามมิติเวอร์วังขึ้นมาในทันที ก็เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งค่ะที่แนะนำเลยค่ะว่าให้มาลองเล่นกันสำหรับใครที่สนใจมาลองได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเราจะรีวิวเกมอะไรกันอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ